สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันชัตไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานอ่าวพังงาได้ค้นพบภาพเขียนสีโบราณค่ะ มีลักษณะคล้ายคลึงกับภาพเขียนสีโบราณที่เคยพบหลายจุดในอ่าวพังงาและบริเวณใกล้เคียงนะคะ ซึ่งก็กำลังเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการร่วมสำรวจต่อไป ทีนี้เมื่อเราพูดถึงภาพเขียนสีโบราณค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังรู้จักกับภาพเขียนสีโบราณในประเทศไทย รวมถึงการสันนิษฐานภาพเขียนสีโบราณที่พบในอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาด้วยนะคะ จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรและบอกเล่าอะไรบ้าง วันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์พิสิฐเจริญวงศ์ค่ะ อดีตผู้อำนวยการศูนย์ภูมิภาคโบราณคดีและวิจิตรศิลป์ในองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับภาพเขียนสีโบราณในประเทศไทยนะคะ อยากให้อาจารย์ปูพื้นให้คุณผู้ฟังซึ่งอยู่หลักที่ให้เราได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนว่าภาพเขียนสีโบราณเนี่ยคืออะไร มีลักษณะเฉพาะอย่างไรคะอาจารย์
คือมันไม่ใช่เป็นภาพเขียนสีเท่านั้นนะ
ค่ะ
เวลาที่เราพูดถึงศิลปะถ้ำในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งภาพเขียนมันมีทั้งภาพสลักภาพขูดภาพขีดลงไปในหินเนี่ยในเนื้อหินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เรียกว่าเป็นเป็นภาพเขียนเท่านั้นอันนี้เมื่อเราขึ้นต้นด้วยคำว่าภาพเขียนเนี่ยผมก็อยากจะพูดว่ามันเป็นความบังเอิญนะไอ้ภาพเขียนสีที่พบที่พังงาเนี่ยนะครับบังเอิญว่าภาพแรกที่เราพบเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วคือหนึ่งร้อยแปดปีตรงๆที่มีรายงานเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พบที่พังงา
อืม
ร้อยแปดปีมาแล้วนะเป็นภาพแรกที่พบในประเทศไทยแล้วก็มีรายงานชาวฝรั่งเศสนะที่มาพบแล้วก็เขียนลงในรายงานโบราณคดีของฝรั่งเศสเขาพิมพ์ที่ปารีสเมื่อสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เราไม่เรียกภาพเขียนสีโบราณแล้วเราต้องเรียกว่าอะไรคะอาจารย์ ศิลปะถ้ำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ภาพ คือภาพเขียนสีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นประเภทหนึ่งของศิลปะถ้ำมันมันมันไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะศิลปะถ้ำเนี่ยนอกจากจะมีภาพเขียนสีแล้วมันยังมีภาพประเภทอื่นที่ไม่ใช่เป็นภาพเขียนเป็นภาพที่ขูดลงไปที่แกะลงไปเป็นรูปต่างๆเป็นรูปสัญลักษณ์ก็มีส่วนมากจะเป็นรูปสัญลักษณ์แต่ภาพเขียนสีก็เหมือนกันบางทีก็เขียนเป็นรูปต่างๆนะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปสิ่งแวดล้อมอะไรอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
บางทีก็ดูออกบางทีก็ดูไม่ออกแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนสีหรือภาพในลักษณะอื่นที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นศิลปะถ้ำมันก็เป็นการสื่อสาร
ค่ะ
นะมันเหมือนกับที่เรามีตัวหนังสือปัจจุบันเนี่ยนะเราเขียนบอกเล่ากันได้อธิบายกันได้หรือว่าดูจากการสื่อสารทางไอทีเนี่ยเราทำได้แต่สมัยโบราณไม่มีเขาก็เขียนเป็นรูปอะไรไว้ก็เหมือนกับเป็นภาษา
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นภาษาที่จะสื่อสารแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะภาษาโบราณอย่างเช่นภาษาของเฮโรกลิฟของอียิปต์ภาษาโบราณนะนะหรือภาษาจีนโบราณเนี่ยที่บ้านในปั้นปออะไรเนี่ยที่ซีอาร์เนี่ยมันก็เริ่มต้นด้วยรูปภาพอะรูปภาพเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นรูปภาพเนี่ยมันกลายเป็นตัวหนังสือได้ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรเป็นพยัญชนะหรือสระเนี่ยมันเป็นได้นะมันก็เท่ากับว่ามันเป็นการสื่อสารได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะบอกอะไรได้มันบอกถึงพัฒนาการของมนุษย์โบราณมนุษย์ปัจจุบันมันมีความต้องการในปัจจัยสี่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะย้อนหลังไปกี่ร้อยกี่พันปีกี่หมื่นปีเนี่ยมันก็ไม่พ้นปัจจัยพื้นฐานอันนี้เมื่อเราพูดถึงศิลปะถ้ำก็แสดงว่าเขาอยู่ในธรรมชาติถิ่นพำนักของเขาจะชั่วคราวหรือว่าถาวรเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับภูเขาภูเขาก็จะมีร่องเขานะมีทางน้ำมีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นคนสมัยนั้นน่ะเขาอยู่กับธรรมชาติเขาก็รู้จักธรรมชาติโลกทัศน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับธรรมชาติอาหารการกินใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติอาหารการกินถ้าไม่ไม่สมบูรณ์เขาก็ย้ายถิ่นเข้าไปหาที่ที่มันสมบูรณ์กว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าสังคมมนุษย์เนี่ยนะถ้าแบ่งเป็นง่ายๆก่อนหน้าที่จะมีสังคมเกษตรกรรมนะมนุษย์ก็ยังชีพด้วยอะไรหาอาหารที่อยู่ในธรรมชาติ
ล่าสัตว์
น่าล่าสัตว์หาของป่า
ค่ะ
นะมากินมาใช้อะไรต่างๆถ้าหมดไปร่อยหรอไปแล้วก็ไม่พอกินก็ย้ายถิ่นตามอาหารเนี่ยย้ายตามอาหารไปเรื่อยๆจนเมื่อมนุษย์เนี่ยรู้จักทำการเกษตรแล้วเนี่ยจึงอยู่ติดที่ได้บ้างเพราะว่าต้องคอยดูแลพืชผลใช่ไหมครับสามารถจะมีผลผลิตเลี้ยงคนได้หลายคนให้คนหลายคนที่ว่างอยู่ก็ทำเครื่องจักสานบ้างปั้นหม้อไหอะไรต่ออะไรบ้างอะนะแล้วก็มีการละล่งละเล่นอะไรก็แล้วแต่เขาทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในภาพมันอยู่ในภาพที่ถามนี่แหละ
อืม ค่ะ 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 การดำเนินชีวิตของเขา
มันจะมีภาพ มีภาพเออ
การใช้ชีวิต
ภาพของเขาเนี่ยแล้วก็โลกทัศน์อะไรต่างๆที่เขาคิดนะว่าเอ๊ะรอบตัวนี่เขามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นจะมีภาพสัตว์ต่างๆตั้งแต่สัตว์ป่าเนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ก็ทั่วไปนะตั้งแต่ภาคใต้เนี่ยเราก็พบทุกภาคมันก็จะมีทั้งภาคของพวกสัตว์ประเภทต่างๆที่เป็นสัตว์ป่าและต่อมาเมื่อมาถึงสังคมเกษตรกรรมแล้วเนี่ยก็จะมีรูปคนมากขึ้นมีการทำงานแบบว่าเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีรูปคนหลายๆคนที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยก็แสดงถึงว่าสมาชิกในครัวเรือนมีมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีหลายครอบครัวอันนั้นก็สังคมมันก็ขยายแล้วก็อยู่ติดที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะศึกษาว่าอ๋อมันก็เป็นวิถีชีวิตของเขาอะนะแล้วก็ความรู้ความเชื่ออะไรต่างๆเขารู้เรื่องธรรมชาติดีกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการพบไอ้ศิลปะถ้ำที่มีรูปต่างๆแล้วก็ทำด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ทำเป็นบอกเล่าหรืออธิบายเป็นตัวหนังสือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เท่านั้นเองใช่ไหม
ค่ะ อ่า ศิลปะถ้ำเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นอยู่ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ แต่ทีนี้ลักษณะพิเศษของเขา อย่างสมมุติบริเวณพื้นที่ของถ้ำเนี่ยมีกว้างมากเลย เขามีลักษณะพิเศษในการวาดยังไงบ้าง เขาใช้อะไรวาดคะอาจารย์
เขาก็ใช้แปรงนี่แหละถ้ามัน
แปรง
ถ้ามันเป็นวาดถ้าวาดเป็นเส้นเส้นธรรมดาเนี่ยเขาก็จะเป็นในทำแบบแบบดินสอใช่ไหมก็ใช้สีแร่ไงสีแร่มันก็เป็นก้อนเป็นก้อนก้อนแร่
ค่ะ
ก้อนแร่มันก็เหมือนแท่งดินสอถ้าเป็นเส้นเส้นนี้ก็ก็ทำแบบนั้นแต่ว่าถ้าต้องระบายด้วยเนี่ยเขาก็เอาเอาสีต่างๆเนี่ยสีแร่เนี่ยมาบดบดแล้วก็ผสมกับกาวกาวที่อาจจะทำด้วยหนังสัตว์พวกยางไม้อะไรต่างๆเนี่ยมาเคี่ยวๆกันเพื่อจะให้มันมียึดติดนะคือเป็นกาว
โอ้โฮ ภูมิปัญญามากเลยนะคะอาจารย์ หลายร้อยหลายพันปีมาแล้ว
เป็นหมื่นหมื่นปีมีมี
โอ้
หลายหมื่นปีมาแล้วก็มี
ค่ะ
หมื่นกว่าปีมีแล้วเราก็จะไปดูเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการทำกันอยู่อย่างที่ทางออสเตรเลียก็ยังมีพวก Aborigines เนี่ยเขาก็ทำเนี่ยเราก็ดูแล้วเขาก็ไปหาสีจากที่นู่นที่นี่อะไรเพราะสีแต่ละประเภทเนี่ยมันอาจจะมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายต่อศิลปินนะหรือต่อผู้เขียนเนี่ยให้ผู้ทำศิลปะเนี่ยมันต่างกันต้องเป็นสีอย่างนั้นก็ต้องมาจากที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างบางทีก็เดินทางกันไปไกลเพื่อจะเอาสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเอาสีอ่ะสีไม่ได้มีอยู่ทั่วไปอันนี้เขาก็เล่าให้ฟังได้เพราะว่าเขายังทำกันอยู่
แล้วมันบอกยุคสมัยได้ไหมอาจารย์
พวก
ลักษณะแบบนี้ การลงสีแบบนี้อยู่ในช่วงยุค สามพัน ปี อันนี้ ห้าพัน ปี
ก็ข้อหนึ่งเขามีการหาอายุได้โดยอาการเอาสีเนี่ยสีมันจะมีคือสีแร่เนี่ยแต่มันจะมีกาวที่ทำด้วยสัตว์หรือยางไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกใช่ไหมเมื่อมันเป็นออร์แกนิกเนี่ยเขาก็เอาไปหาอายุได้แต่ถ้าเป็นไอ้แร่ธาตุจริงๆเนี่ยบางทีมันมันทำไม่ได้เขาก็กระเทาะออกไปแล้วก็ไปกำหนดอายุได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็อีกทีเขาก็ดูว่าในถ้ำแห่งนั้นน่ะหรือบริเวณนั้นน่ะถ้ามันเป็นคนอยู่อาศัยอ่ะมันจะมีร่องรอยอันจะมีพวกเศษอาหงอาหารที่มันทับถมกันแล้วก็เอาไปหาอายุได้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่แต่นี่ว่ามันก็จะไม่ตรงกับไอ้ภาพเพราะบางทีภาพมันเขียนก่อนใช่ไหมอย่างนั้นทีนี้ภาพเนี่ยเขาต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมพื้นพื้นให้เป็นยังไงบ้างอาจจะเป็นพื้นให้เรียบได้แต่ถ้าเขาไม่มีเครื่องมือแล้วไม่จำเป็นเขาสามารถจะเขียนบนที่ขรุขระได้เนี่ยเขาก็ทำ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ทำของเขาแต่ที่เตรียมหน้าเตรียมไอ้พื้นผิวให้มันเรียบก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าว่าเขาจะสลักลงไปในเนื้อหินน่ะ
ค่ะ
ให้มันเป็นร่องเป็นอะไรต่างเป็นรูปเหมือนกับที่เราจารศิลาจารึกอ่ะ
ค่ะ แสดงว่าไม่ตายตัว มีพบได้หลายแบบ
เขามีมีมีวิธีที่จะบอกเล่าเราได้วิหลายวิธี
ค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูภาพเขียนศิลปะถ้ำที่สำคัญในไทยกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ มีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็พบมากทางภูมิภาคใดของไทยคะ มีที่ไหนบ้างอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
ตอนนี้เราพบที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมากกว่าเพื่อนก็อาจจะเป็นไปว่าเพราะว่าเราไปทำงานทางนู้นมากกว่าที่อื่นก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ลักษณะภูมิประเทศเนี่ยมันอำนวยการเดินทางไป ไปสำรวจอะไรแต่มันก็ง่ายกว่าอะไรก็ได้นะอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเอ่อเราก็พบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะอย่างที่เราพบภาพที่พังงาเนี่ยก็เมื่อไม่นานมานี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสำรวจไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะพบมากขึ้นแล้วบางทีบางแห่งเนี่ยมันมีมันมีภาพหลายภาพมันมีหลายส่วนแต่เราพบเนี่ยบางทีเราไปครั้งหนึ่งเนี่ยเราพบแค่ภาพสองภาพแต่พอเราไปอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยมันมีอีกนะ
อ๋อ
<laughs> อะไรทำนองเนี่ยนะหรือเวลาที่เราไปหลายคนเนี่ยบางคนก็เออไปเจอโดยบังเอิญจำนวนภาพมันก็จะเพิ่มมากขึ้นทีนี้ในภาคอีสานภาคเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นร้อยกว่าแห่งแล้วก็อยู่ในหลายจังหวัดนะครับตอนนั้นที่เราสำรวจเนี่ยผมสำรวจเมื่อตั้งแต่มันสามสิบกว่าปีไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีคนที่เคยทำงานกับผมเนี่ยเขาก็ไปสำรวจเพิ่มขึ้นหลังจากที่ผมออกมาจากราชการแล้วเนี่ยเขาก็ไปสำรวจเพิ่มเติมให้เขาก็เขียนหนังสือออกมาเนี่ยซึ่งก็จะทันสมัยกว่าที่ผมเขียนเพราะผมเขียนเนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เท่าไหร่สามสิบ สามสิบสองปีมาแล้วใช่ไหมตอนนั้นก็มีที่พบเนี่ยก็มีเก้าจังหวัดแต่ตอนหลังๆเนี่ยไอ้จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันก็แบ่งเป็นมันแบ่งออกไปอีกเป็นหลายๆจังหวัดนะครับแต่ว่าก็รู้ว่ารู้ว่ามันมีในอุดรเรานี่พบเยอะหลายแห่งจังหวัดเลยสกลนครขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาอุบลราชธานีมุกดาหารกาฬสินธุ์อะไรเงี้ยเรามีหมดแล้วก็ภูมิประเทศเราเนี่ยมันเป็นภูเขาหรือเทือกเขาที่เป็นทั้งหินทรายและหินปูนใช่ไหมแต่ในอีสานเนี่ยเราจะพบในเทือกเขาหินทรายมากกว่านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ภาคนี้ภาคนี้ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาและสันเขาหินทรายทางด้านตะวันตกด้านใต้นะวกล้อมวกอ้อมไปทางตะวันออกแล้วก็เฉียงขึ้นไปทางตะวันเฉียงเหนือเนี่ยก็เป็นพวกภูพานเนี่ยภูพานใหญ่
ค่ะ
สกลนครส่วนหินปูนนั้นอยู่มีน้อยกว่าก็อยู่ทางตะวันตกของภาคคือแล้วก็ถัดจากเทือกเขาหินทรายก็เป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์เขาเล็กเขาน้อยเนี่ยนะอยู่ระหว่างหินทรายบ้างนะแล้วที่ในจังหวัดเลยเนี่ยมีหินปูนเยอะนะครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วถ้าจะให้อาจารย์แนะนำผู้ฟังของเราที่จะไปดูศิลปะถ้ำที่โดดเด่นแนะนำที่ไหนคะ
ถ้าง่ายที่สุดนะนะอย่างที่ผาแต้มโขงเจียมเนี่ยมันมันมันสะดวกแล้วก็ดูลักษณะภูมิประเทศได้ริมโขงนะแล้วก็มีชั้นต่างๆของหินคุณได้รู้เรื่องธรณีวิทยาด้วยเพราะว่าภาพเนี่ยมันจะอยู่บนหน้าผาไม่ได้อยู่ในถ้ำการเข้าไปในถ้ำเนี่ยมันก็ต้องเดินทางยากหน่อย
ค่ะ
นะหรือว่าถ้าคุณจะดูภาพที่มันชัดๆเนี่ยถ้าใกล้ๆหน่อยถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยสีคิ้วก็มีที่เขาจันงามนะก็นั่นเป็นภาพอยู่บนเพิงผาบนเพิงผาเป็นเพิงเพิงผาหินทราย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาพชัดเจนเลยจะมีรูปคนนั่งคุยกันมีคนท้องมีมีหมามีการเลี้ยงหมามีอะไรต่างๆเนี่ยมีการเต้นรำอะไรกัน เล็กน้อยอะไรให้พองามนะเพราะว่าตามขนาดที่เขาจะเขียนได้ขนาดความอันนั้นเขียนบนบนหินทรายแล้วก็อยู่ไม่ไกลนะ
ค่ะ อืม
จังหวัดเลยเนี่ยมันก็ต้องปีนเขากันบ้างมีอะไรต่างเราบางอย่างเนี่ยมันยังมีงูอยู่
โอ
พวกงูจงงจงอางอะไรต่างเนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยเราก็ต้องคอยระวัง
้ ค่ะ
ก็ผาแต้มโขงเจียมเนี่ยอาจจะง่ายที่สุดก็ไปถึงอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ อย่างตอนนี้อาจารย์ที่มีรายงานข่าวล่าสุด
ก็มี
เจ้าหน้าที่อุทยานอ่าวพังงาเขาไปพบภาพเขียนสีโบราณบริเวณถ้ำเพชรปะการัง อาจารย์วิเคราะห์ยังไง คิดว่าอายุประมาณเท่าไหร่ ใครน่าจะเป็นผู้วาดอาจารย์เห็นภาพหรือยังคะ
มันมี มันมีรูปอยู่รูปหนึ่งแต่รูปหนึ่งนะผมเห็นไม่ชัดมันมีสองรูปที่เขาเขาถ่ายมาให้ดูนะ
ค่ะ
แต่ว่ารูปหนึ่งเห็นเห็นไม่ชัดนะที่เป็นรูปกระโปรงยาวแล้วไม่แน่ใจว่ามันมีหมวกหรือเปล่าสวมหมวกหรือเปล่าแต่อีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปคนที่มีเขียนเป็นไม่ใช่เป็นคนเต็มตัวนะแต่ว่ารู้ว่าเป็นรูปคนนะอันนั้นเนี่ยมีทั่วไปพบในทุกภาคแล้วก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าน่าจะมีอายุสักสามสี่พันปีอะไรต่างๆนั้นนะคือเป็นอายุเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกับพบที่อื่นแบบนั้น
เขาวัดกันยังไง เขาวิเคราะห์อายุภาพเขียนสีอย่างไรเหรอคะอาจารย์
ก็ตามตามเรื่องนะเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะแล้วเขาก็ไปเทียบกับว่าทางหลักฐานทางโบราณคดีว่าสมัยนั้นน่ะสมมติว่าสมัยที่ยังมีมนุษย์ยังเร่ร่อนนะแล้วก็หาอาหารเนี่ยตามป่าเนี่ยมันก็จะมีอายุก่อนก่อน สี่พัน ปี
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเท่านั้นเท่านี้แน่นอนเนี่ยมันก็ต้องเอาเอาหลักฐานที่เป็นภาพเขียนเนี่ยไปกำหนดอายุเอา
อืม
ซึ่งเรายังไม่ได้ทำ
เราวิเคราะห์สีได้ไหมคะอาจารย์
วิเคราะห์สีคงจะยาก
ค่ะ
คงจะไม่ได้แต่คง
ต้องดูที่เรื่องราว
วิเคราะห์ไอ้ส่วนของเหลวที่มันมันทำให้สีเหลวเนี่ยได้แต่จะใช้ประมาณแค่ไหนเนี่ยมันต้องแล้วแต่คนที่เขาเคยทำเรายังไม่เคยทำในอเมริกาก็เคยทำเขาก็ไปตรวจในพวกเอถ้าไปทำในพวกคาร์บอนโฟร์ทีนพวกเอเขาเรียกวิธีการใหม่ซึ่งไม่ต้องการไม่ต้องใช้ตัวอย่างมากนักนะก็ทำได้ก็เป็นใน
ค่ะ
small culture เนี่ยก็ทำแล้วก็ใช้เทคนิคสมัยใหม่ก้าวหน้ามากอะไรเงี้ย
ค่ะ อย่างภาพที่พังงาที่พบล่าสุดอาจารย์บอกประมาณ สามพัน สี่พัน ปี เก่าแก่ที่อาจารย์เล่าว่ามีเป็นหมื่นปีก็มี เรียนถามอาจารย์ค่ะว่าการเวลาเนี่ยมันทำให้สีของภาพเส้นของภาพเรือนรางได้บ้างไหมคะ
ใช่ใช่ ได้ได้ว่าธรรมชาตินี่สมมติถ้ามีลมพัดไปพัดมานะมันก็มีทางคือเขาวาดเขาเขียนบนบนพื้นพื้นที่เป็นหินเนี่ยเพราะนั้นไอ้สีที่มันจะเข้าไปซึมเข้าไปในเนื้อหินเนี่ยมันคงจะไม่เท่าไหร่หรอกมันคงจะซึมไม่ได้เท่าไหร่หรอกใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้เขียนซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วไม่ไม่หนาแล้วมันก็จะมีสีไอ้พื้นผิวเนี่ยมันไม่ได้มีรูพรุนที่จะรับสีเข้าไปอ่ะบางทีมันเป็นในปูนอย่างเงี้ยมันก็รับสีไม่ได้แล้วมันเป็นหินทรายเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะไปรับสีได้ยังไงสีที่เขียนครั้งเดียวเนี่ยสีปาดลงไปครั้งหนึ่งสองครั้งทับกันไปมันคงไม่ได้เข้าไปลึกถึงขนาดลอกไม่ได้นะไม่ใช่นะคงไม่ถึงขนาดนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ พื้นผิวที่เป็นหินปูนหรือหินทราย อันไหน สีมันจะอยู่คงทนได้มากกว่ากันเหรอคะอาจารย์
ถ้าสีหินปูนก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าหินปูนเนี่ยมันมีการยึดติดเนี่ยดีกว่า
ค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของผ้าถ้าเราไม่ถูกแดดตรงเป๊ะเงี้ยตรงๆเงี้ยมันก็อยู่ได้นานลมพัดผ่านบ้างแต่ไม่ใช่ลมตรงอะไรเงี้ยมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันมันก็จางไปธรรมดาให้มันอยู่นาน
อืม ค่ะ มีภาพที่ดูไม่ออกไหมคะว่าเป็นรูปอะไร
ก็มีเป็นภาพสัญลักษณ์ของเขาไง
อ๋อ
เป็นภาพสัญลักษณ์อ่ะเหมือนอย่างสัญลักษณ์จราจรเนี่ย
ค่ะ
คนขับรถไม่เป็นก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม
อืม
<laughs> คนขับรถไม่เป็นก็ไม่รู้แต่พวกเขารู้กันไงคือบางอย่างเราก็ไม่เข้าใจเพราะเราเราเราไม่รู้ความหมายจริง
ค่ะ
และให้คนอีกกลุ่มหนึ่งมาดูก็เขาก็ไม่รู้สมมติก็จะให้คนใน Aborigines จากออสเตรเลียมาดูภาพเขียนที่เป็นรูปสัญลักษณ์ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันเพราะมันคนละสังคม
อืม
นะไม่รู้แต่คนในสังคมเดียวกันเนี่ยคนที่อยู่ในผมว่าในช่วงยุคสมัยเดียวกันเนี่ยบางทีเขารู้แต่เราไม่รู้แหละนะไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังน่าจะเห็นแล้วนะคะว่าธรรมชาตินี่เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆ เรียนถามอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายค่ะว่าตัวภาพเขียนสีโบราณหรือว่าตัวศิลปะถ้ำเองเนี่ยเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าอย่างไรคะ
อ๋อมันก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ไงเหมือนคุณเขียนในประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะซึ่งอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ระดับท้องถิ่นมันก็มีความสำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้ามันหลายท้องถิ่นรวมตัวก็เป็นประวัติศาสตร์ของชาติแล้วก็ประวัติศาสตร์ของการปกครองของการการบ้านการเมืองอะไรต่างๆมันก็อีกเรื่องหนึ่งมีราชวงศ์ยังไม่มีราชวงศ์อะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็รวมกันแล้วก็มันประวัติศาสตร์ของประเทศชาติในเรื่องต่างๆภาพที่เราคุยกันกันเนี่ยมันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ก่อนที่เราจะมีการบันทึกไง
ค่ะ
แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนเพราะเขาบอกเล่าเราว่าเขาอยู่ยังไงเขาเชื่ออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขามีพิธีกรรมไม่มีพิธีรีตรองในการดูแลชีวิตเขายังไงการครองชีวิตเป็นไงเขาเชื่ออะไรบ้างบางทีก็เขียนภาพในของบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อืม
เราก็ได้รู้ว่าอ๋อสมัยก่อนมันก็มีนี่นะอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างวัวเนี่ยไอ้วัวที่มีหนอกเนี่ยในประวัติศาสตร์ไทยธรรมดาเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยแล้วมีแต่วัวธรรมดาที่ไม่มีหนอกแต่เราไปเห็นในภาพที่เขาเขียนไว้เนี่ยมันมีครับมันมีวัวมีหนอกแล้วก็อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเขาเรียกวัวแขกวัวอินเดียเราก็นึกว่ามันมาจากที่อื่นแต่ว่าในดินแดนที่เป็นประเทศไทยเนี่ยมันมีแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่มี
ค่ะ มีมายาวนานแล้ว
มีแล้วมันมีแล้วอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทางธรรมชาติใช่ไหมหรือว่าการเพาะปลูกเนี่ยมันก็มีภาพการปลูกข้าวเนี่ยมันก็มีภาพมันมีภาพของการดำนามีการมีการใช้ควายไถนาแล้วก็มีคนคอยดูแลนะมันมีแล้วก็ปัจจุบันมันก็มีก็ไม่ต่างกันจะแสดงให้เห็นว่าอันนั้นคือประวัติศาสตร์ของเกษตรกรรมในประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งย้อนหลังไปหลายพันปีมาแล้วมันก็ภาพอย่างเงี้ยมันจะบอกเล่า เป็นประวัติศาสตร์ซึ่งมันไม่ได้มีการเขียนเป็นตัวหนังสือเหมือนอย่างสมัยเราแต่มันไม่โกหกมันไม่โกหก
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่โกหกของเราเนี่ยยังเขียนเขียนอะไรจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ได้แต่ไอ้ภาพที่มันกดอยู่แล้วจนกระทั่งเหลืออยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ได้โกหกนะ
ค่ะ วันนี้ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องของศิลปะถ้ำนะคะ โดยที่เราคุยกันเรื่องของภาพเขียนสีโบราณในประเทศไทย ชัดเจนมากจริงๆ ต้องขอขอบพระคุณศาสตราจารย์พิเศษดรพิสิฐเจริญวงศ์ค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ
ครับ
วันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับศิลปะถ้ำและภาพเขียนโบราณ ซึ่งเป็นมรดกที่สำคัญแล้วก็มีค่า เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ของคนโบราณค่ะ บอกเล่าวิถีชีวิตและภูมิปัญญาต่างๆ นอกจากนี้อาจารย์ยังได้วิเคราะห์ภาพเขียนสีโบราณที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาไว้ด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีอายุราวๆ สามพัน ปีค่ะ ซึ่งรายละเอียดในเชิงลึกนะคะ คงมีโอกาสได้ติดตามกันต่อไปค่ะ หมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะลา